สนับสนุนรายการโดยไอยรา แพลนเน็ต
ดร.กัมปนาท บุญราศรีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 20 ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า 20 ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย 19 ปี อาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 30 ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัด ประสบการณ์ คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม 7 ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี 2538 จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน MDRT ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันในรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงกับผมสำราญ ศรีวรภัทรนะครับ และก็เป็นเช่นเดิมนะครับสำหรับนานาสาระนะครับสำหรับธุรกิจขายตรงนะครับ ที่ท่านสามารถนำเอาไปประกอบกิจการของท่านได้นะครับ วันนี้รายการขายตรงสีขาวนะครับ ก็ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นท่านดร.กัมปนาท บุญราศรีนะครับ ท่านก็นั่งกับพวกเราอยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรียกว่าเราเองจะได้นำความรู้นะครับให้กับผู้ชมมีคนโทรเข้ามาเยอะเลยครับอาจารย์ครับว่า
ครับ
รายการของเราเนี่ยมีเรียกว่าสาระนะครับในการทำธุรกิจขายตรงเยอะเลย
ครับ
นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับอาจารย์ที่เราอยากจะได้ความรู้จากอาจารย์ครับว่าในส่วนของเรื่องของการทำธุรกิจของเรามีอยู่เรื่องหนึ่งครับอาจารย์เป็นเรื่องที่ เป็นศิลปะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเรื่องการติดตาม
ครับ
นะครับอาจารย์มีคำแนะนำเรื่องของการติดตาม ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับการติดตามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับคุณสำราญ
ครับ
นะครับเพราะการติดตามเนี่ยมันทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับที่ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลูกทีมในอนาคตด้วยก็ได้นะครับ
อืม
หลายๆ ครั้งเนี่ยเราทำงานเก่ง recruit เก่งนะครับแต่พอขาดการติดตามเนี่ยครับเท่ากับว่าเราก็อาจจะเสียโอกาสของเราเนี่ยไปในอนาคตก็ได้
ครับ
นะครับการติดตามเนี่ยถ้าเรามามองดูเนี่ยครับมันจะมีอยู่ 2 กลุ่มที่ต้องติดตามนะครับ
อืม
กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของลูกค้า
ครับ
นะครับหรือผู้บริโภคนะครับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มของลูกทีมหรือว่าทีมงานของเรานะครับ
อืม
แน่นอนสุดครับเราต้องการติดตามเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้เช่นนะครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็หวังว่าจะมีการพัฒนาต่อเนื่อง
ครับ
นะครับไปสู่การเป็น ลูกทีมนะครับหรือไม่เป็นลูกทีมแต่มีการซื้อสินค้านะครับต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ
ลูกทีม ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าติดตาม ลูกทีมเนี่ยเราก็หวังว่าเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาโครงข่ายของทีมงานสายงานนะครับให้ network เนี่ยมันเติบโตขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเรามาดูวัตถุประสงค์ในการติดตามเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จแบบมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วย
อืมครับอาจารย์ครับแล้ววิธีการติดตามแบบมืออาชีพเนี่ยครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับหลายคนตามไปตามมาปุ๊บหายกันไปหมดเลยฮะ
<laughs> ก็ เราต้องมองดูก่อนนะครับ อย่างเช่นเราโฟกัสลูกค้าก่อนนะครับ
ครับ
ในเทปนี้เราคุยถึงลูกค้าก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ ลูกค้าเนี่ยก็หมายถึงว่าเราได้มีการนำเสนอไปแล้ว
ครับ
นะครับ อาจจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มที่เราปิดการขายได้ มีการซื้อสินค้าไปทดลองใช้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังปิดการขายไม่ได้ นะครับ อาจจะมีอะไรคาใจอยู่หรือว่าข้อมูลไม่มากพอนะครับ
อืม ครับ
ก็แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่เราปิดการขายได้ กับปิดการขายไม่ได้นะครับ
อืม
อย่างกลุ่มที่เราปิดการขายได้แล้วเนี่ยครับ เราก็เป็นการติดตามเพื่อจะ service นะครับ แล้วก็หวังผลว่าเขาจะใช้สินค้าเราเนี่ยเกิดความประทับใจถูกไหมครับ
ครับ
ก็เรียกว่าต้องโทรศัพท์ติดตามหรือเข้าเยี่ยมใน 24 ชั่วโมงเลย
ลูกค้าคือพระเจ้าเลยทีเดียว
ต้อง 24 ชั่วโมงนะ เพราะอะไรครับ มันเหมือนเราไปซื้อสินค้านะครับ หรือว่าเราไปโรงพยาบาลก็ได้
ครับ
นะครับ เราไม่สบาย คุณหมอก็ให้ยามาชุดหนึ่งนะครับ เรานึกภาพครับ
อืม
เราเอายาไปกินคืนหนึ่ง รุ่งเช้าคุณหมอโทรมาถามว่าเป็นไงนะ ยาที่หมอให้ไปเนี่ยนะ ดีไหมโอ้มันอุ่นใจนะ
ครับ อ๋อรู้สึกเขามีคนดูแล
อุ่นใจไหม มีคนดูแลแล้วก็เป็นการให้ความห่วงใยจริงๆไม่ใช่แค่จ่ายยาออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมอืม
เราก็ต้องให้ความห่วงใยสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมานะครับ งั้นต้องกำหนดไปเลยครับว่าเราต้องติดตามลูกค้าที่มีการซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยภายใน
อืม
24 ชั่วโมงนะครับ 3 วันเยี่ยมใหม่นะครับ
อืม
7 วันเยี่ยมใหม่นะครับ 15 วันเยี่ยมใหม่แล้วก็ภายใน 30 วันนะครับ
ครับ
และรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเยี่ยมภายใน
อืม
30 วันครับ
ทำไมครับอาจารย์
เพราะสินค้าหมดพอดี
อ๋อ
สินค้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเซตว่าประมาณสัก30
หมดหนึ่งขวดพอดีเลย
วัน หรือว่าไม่เกิน
ครับ
2 เดือนอย่างนี้เราก็มีการเยี่ยมเพื่อมีการจะเพิ่มนะครับสินค้านะครับ
อ๋อ ครับ
การเยี่ยมเนี่ยครับก็เป็นการ service อาจจะมองดูว่า 1 เพื่อให้เขาเนี่ยมีการซื้อสินค้าซ้ำ
อืม ครับ
นะครับ โดยมีการแจ้งโปรโมชั่นคุณสำราญครับ
อืม
นะครับว่าถ้าซื้อกี่ชิ้นมีแถมอะไรเนี่ยลดแลกแจกแถมยังไงก็นั่งในใจลูกค้าแน่นอนนะครับ
อืม
สองเนี่ยก็คือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้รับรู้ข้อมูลว่าเรามีสินค้า
ครับ
นะครับในกลุ่มใหม่อะไรบ้าง มีสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ยังไงบ้าง
ครับ
นะครับก็อาจจะเพิ่มยอดขายได้อีกทางหนึ่งนะครับเรียกว่าสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับหรือไม่ก็คือโอกาสนะครับมันเปิดเราก็นำเสนอโอกาสทางธุรกิจในการที่ลองเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับไหม
อืม ครับ
นะครับเปลี่ยนรายจ่ายเนี่ยนะครับเป็นรายรับและสร้างพลังให้กับ เรียกว่าครอบครัวไหมนะครับหรือว่าดีไม่ดีเนี่ยกลายเป็นธุรกิจใหญ่โตขึ้นมานะครับงั้นการติดตามลูกค้า
ครับ อืม
ซึ่งเราปิดการขายได้เนี่ยมันก็
ครับ
ช่วยให้ธุรกิจเราเติบโตได้เหมือนกันนะครับ
อืมซึ่งจริงๆแล้วก็คือว่าระยะที่เหมาะสมที่อาจารย์แนะนำก็คือ24ชั่วโมงติดตามเลย
ติดตามเลยครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ติดตาม
นะครับ ปล่อย
นะครับอาจจะบอกว่ายุ่งบ้างไม่สนใจมันจริงอ่ะเป็นเพราะ
ซื้อไปแล้วสบายใจแล้ว <laughs> เอาไปแล้ว
สบายใจแล้ว
<laughs> นะฮะ
เราต้องให้ความสำคัญเขาและเขาจะให้ความสำคัญกับเรานะครับอันนี้ที่พูดถึงเป็นศิลปะตรงนี้นี่เองครับ
อืม ครับผม ครับอาจารย์ครับอันนี้คือกรณีที่เราเรียกว่าปิดการขายได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าเรายังปิดการขายไม่ได้นะครับอาจารย์วันนี้นั่งคุยกันแล้วเขายังไม่โอเคยังไม่ซื้อสินค้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ยิ่งต้องติดตาม เพราะเราลงดาบไปแล้วนี่ครับ
อืม
เรามีการลงมือไปแล้ว
อืม
แต่มันยังไม่สำเร็จ
ครับ
เราต้องไม่ถอยและต้องทำให้สำเร็จนะครับ การติดตามลูกค้าซึ่งปิดการขายไม่ได้เนี่ยหัวใจมันก็คือต้องติดตามเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ นะครับ
อืม
ไม่งั้นก็กลายเป็นว่าที่มาคุยครั้งแรกเนี่ยผลประโยชน์สิ
อืม
ถูกไหมครับครั้งที่สองมาคุยก็ไม่เป็นไรมาเยี่ยมเยียน
ไม่น่ารัก ครับ
นะครับ โอกาสเปิดปั๊บก็นำเสนอขายใหม่ได้
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าเป็นการสร้างสายสัมพันธ์นะครับ แล้วเป็นการเพิ่มข้อมูล นะครับ ที่เราอาจจะให้ข้อมูลเนี่ยไม่ครบถ้วน
ครับ
นะครับ หรือว่าจังหวะวันนั้นไม่เปิดมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็มีการพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมกันใหม่นะครับ หรือที่ไม่ดีเนี่ยเราเองวิเคราะห์ผิดว่าลูกค้าเนี่ยชอบสินค้ากลุ่มนี้อาจจะชอบอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้
อืม
นะครับแต่แน่นอนสุดครับหัวใจก็คือเยี่ยมเพื่อสร้างสายสัมพันธ์
อืม
จึงมีโอกาสที่
ครับ
2 เกิดขึ้น ถ้าเยี่ยมเพื่อจะไปหวังเพิ่มข้อมูลเขาก็ปิดประตูแล้วครับ ไปเพื่อขายของซ้ำแต่ต้องสร้างสายสัมพันธ์ก่อนเป็นหัวใจสำคัญ
อืม อาจารย์หมายความว่าแค่ซื้อเงาะไปนั่งกินด้วยกันก็พอ
ครับ
ยังไม่ต้องคุยเรื่องธุรกิจยังไม่ต้องคุยเรื่องสินค้าก็ได้
ครับ แหมพูดเรื่องง้อเนี่ยผมมีประสบการณ์ตรง <laughs> นะครับ ก็ไปเยี่ยมลูกค้านะครับ
ครับ
สมัยตอนที่มีโอกาสทำธุรกิจประกันชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ซื้อเงาะไป2 กิโลนะครับ
ครับ
ก็ไปนำเสนอนะครับตัวแบบประกันเนี่ยเชื่อไหมครับวันนั้นปิดเป็นเงินสดมาได้เนี่ย900,000
เออ
กว่าบาท
เงาะ
เกือบล้านเงาะ2 กิโล
เงาะ2 กิโลเป็นไป900,000
นะครับ ก็สร้างสายสัมพันธ์ ก็มีโอกาสคุยก็คุย ไม่มีโอกาสคุยก็ไม่เป็นไรเรามาเยี่ยมเยียนเป็นการสร้างสายสัมพันธ์
โอ้เหรอครับ
อันนี้สำคัญมาก
อืม
งั้นการติดตามลูกค้าเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคุณสำราญ
โอ้ครับก็เงาะนะครับท่านผู้ชมนะครับเงาะ2 กิโลนะครับติดตัวไว้เลย
นะครับเป็น900,000นะ
<laughs> ดีมากๆเลยครับอาจารย์ครับแสดงว่า แต่ถึงแม้ว่าปิดการขายได้ไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ระยะเวลาการติดตามก็ยังควรต้องเป็น24ชั่วโมงนะครับ3วัน 7วัน
ควรจะ ครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่เราปิดการขายไม่ได้เนี่ยยังไงก็ควรจะติดตามนะครับ อย่างน้อยมีอีกศัพท์นึงที่คุยในวงการขายตรงเรียกว่าพุชชงนะครับ
อืม
ก็คือเป็นการ
ผู้ชง
พูดเพื่อให้งง
ครับ
พูดเพื่อให้ชงพูดเพื่อให้งงนะครับในความหมายก็คือว่า สมมติเราปิดการขายไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นการพูดคุยว่าโอเคถ้ามีโอกาสเนี่ยคุณสำราญผมให้ความรู้ให้ข้อมูลใหม่นะครับเพราะข้อมูลเพียงแค่นี้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
ครับครับ อืม ครับ
เกิดสงสัยเราไปถามใครสักคนหนึ่งเขาไม่ได้ข้อมูลเหมือนที่คุณสำราญได้เนี่ยเขาอาจจะคัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับผมใส่เชื้อรบเข้าไป
อื ม
คุณสำราญไปเจอภรรยาไม่เห็นด้วยนะครับคุณสำราญจะคิดในใจว่าอ๋อได้มีการพูดคุยไปแล้วแน่นอนเลย
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นการเยี่ยมเพื่อผู้ชงได้เช่นกันครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการฉีดวัคซีนไว้ก่อนว่า
ใช่
โอกาสที่จะไปเจอเรื่องลบๆก็มีเราก็พูดไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่และไปพอเจอจริงปั๊บเห็นไหมเป็นไปตามที่เราคุยกัน
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรามาพูดคุยกันเนี่ยหรือว่าเชิญคนที่สงสัยเนี่ยมาฟังข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าช่วยกันพิจารณาโดยผมเป็นคนให้ข้อมูลคุณดีไหม
อืมอืมอืม อืมครับอาจารย์ครับก็แสดงว่านะครับเราเองเนี่ยการติดตามลูกค้าเนี่ยนะครับก็ให้ไปอยู่ในซีกของการเน้นเรื่องของสายสัมพันธ์เป็นหลัก
นะครับ
นะครับ
ทั้งติดตามลูกค้าทั้งคนที่ซื้อได้และซื้อไม่ได้เนี่ยสายสัมพันธ์เนี่ยเป็นหัวใจหลักที่จะเพิ่มยอดขายได้นะครับ
อืมสำคัญมากๆนะครับเรื่องนี้
คือเป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันเนี่ยดีกว่าไม่เป็นพวกเป็นเพื่อนถูกไหมครับ
อืมชอบคนชอบของเกลียดคนเกลียดของเหมือนที่อาจารย์ว่า
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะโอเคนะครับก็เรียกว่าคือในส่วนของเรื่องการติดตามลูกค้าในวันนี้นะครับอาจารย์ท่านก็ได้ให้นะครับแง่คิดไว้2อย่างนะครับก็คือเรื่องของแยกง่ายๆครับก็คือเรื่องของการปิดการขายได้แล้วกับการยังปิดการขายไม่ได้นะครับซึ่งเรียกว่าเราต้องติดตามภายใน24ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระยะหลังจากนั้นก็คือ3วัน7วันนะครับ15วันและ30วันนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าจะให้เราเนี่ยครับมีโอกาสได้เพิ่มเติมนะครับบริการลูกค้านะครับ เพื่อเป็นไปเรื่องของการซื้อซ้ำนะครับและการบอกโปรโมชั่นเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับเรียกว่าเน้นเรื่องของสายสัมพันธ์เป็นหลักนะครับซึ่งก็จะทำให้เราเองนะครับเรียกว่ามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าซึ่งมีโอกาสที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นลูกทีมด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันลงไปอีกครับว่าการเป็นมืออาชีพในเรื่องของการติดตามนั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านอาจารย์ครับเมื่อกี้เรานั่งคุยกันไปแล้วครับว่าการติดตามลูกค้านะครับเรียกว่ามีหลักการยังไงบ้างแล้ว
ครับ
มีโอกาสไหมครับอาจารย์ครับที่ทำยังไงครับที่เราจะทำให้ลูกค้ากลายมาเป็นลูกทีมครับมาทำธุรกิจได้ครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าและเขาก็มองเห็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
แน่นอนสุดเนี่ยเขาใช้สินค้าแล้วดีเนี่ยมันก็มองเห็นโอกาสไปแล้วครึ่งทางแล้วคุณสำราญว่า สินค้าดีนะครับและก็มีการซื้อซ้ำอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันดีมากกับตัวเองและมันต้องดีมากกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมนะครับถ้าเขามีโอกาสเนี่ยไปแนะนำสินค้าเนี่ยกับคนอื่นเนี่ยมันน่าจะเป็น
ครับ
ช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ยุคนี้ข้าวยากหมากแพงนะครับใครก็ต้องการจ็อบเสริมนะครับอยากมีรายได้พิเศษขึ้นมานะครับจุนเจือครอบครัวถ้ามันเป็นธุรกิจที่มัน
อืม
สามารถจะเป็นไปได้จริงเนี่ยใครก็สนใจคุณสำราญถูกไหมครับเราก็ต้องมีการพูดคุยว่าโอเคนะครับสินค้าดีนะครับแล้วถ้ามีการแบ่งปันไปมีผลกำไรกลับคืนมานะครับเอาแบบซอฟต์ๆก่อนได้ใช้สินค้าฟรีเนี่ยดีไหมครับ
ครับ ก็ดีฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดฟลุกขึ้นมาคนไทยเนี่ยครับก็จะเชื่อเรื่องโชคลาง นะครับ
อืม
เชื่อเรื่องของโชคดีก็บอกว่าถ้าฟลุกขึ้นมาเกิดมีความเป็นไปได้ แล้วก็ธุรกิจมันเกิดใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจุนเจือครอบครัวนะครับลดภาระต่างๆที่ประสบอยู่ณวันนี้เนี่ยน่าสนใจไหม
อืมน่าสนใจมากฮะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากด้วย มีหลายคนที่เขาทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ tee up คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ผมคิดว่าเนี่ย dialogue นะครับสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับก็น่าจะทำให้เขาเปิดใจนะครับแล้วเราก็คืบต่อโดยการทิ้งข้อมูลเอาไว้
ครับ อืม
CD ข้อมูลต่างๆเนี่ยเผื่อเขาสนใจจะกลายเป็นลูกทีมในอนาคตได้เช่นกัน
เป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับแสดงว่าเวลาที่ทีมงานผมเนี่ยทีมงานผมหลายคนเลยนะครับก็จะบอกว่าพี่คนนี้แค่ผู้บริโภคเนี่ยคนนี้ยังไม่ทำธุรกิจนะเขาใช้สินค้าอย่างเดียวแสดงเขาไม่ได้พูด
ครับ ครับ
dialogue พวกนี้ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณสำราญว่าใครบ้างในโลกนี้ไม่อยากรวย
อืม
น้อยคนนะ
น้อยมากแล้วเรียกว่าทุกคนก็มีอาชีพเป็นของตัวเองด้วยซึ่งก็เป็นที่มาของรายได้
และทุกคนในยุคนี้เนี่ยต่างก็มีภาระถูกไหมครับในค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถนะครับปัญหาทางการเงินนะครับหรือไม่ก็คือว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนให้ครอบครัวนะครับถ้าเขาเนี่ยเรียกว่าเห็นโอกาสว่าโอเคมันเป็นธุรกิจเสริมขึ้นมานะครับไม่ต้องทำงานหนักเหมือนก่อนนะครับหรือมันกลายเป็นธุรกิจใหญ่โตขึ้นมาแล้วสามารถสร้างฐานะขึ้นมาได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้นมานะครับหรืออนาคตนะครับสามารถปลดเกษียณได้โดยที่ไม่ต้องทำงานแต่รายได้เนี่ยยังไม่หยุดอย่างนี้คิดว่าจะมีคนสนใจแบบนี้ไหมครับ
อืมมีฮะ
เพียงแต่ว่าลูกทีมคนนั้นเนี่ยเขาประเมินลูกค้าเนี่ยต่ำเกินไป
อืมตรงประเด็นนะฮะอาจารย์
เขาประเมินลูกค้าเองเขาตัดสินใจเองไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากประสบความสำเร็จไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากรวย
อืม
เพียงแต่ว่าการนำเสนอข้อมูลเนี่ยเราต้องจริงใจในการนำเสนอ
ครับ
นะครับแล้วก็กล้าพูดหน่อยนึงนะครับก็ปากเบาสมองกลวงอย่าคิดเยอะ <laughs> พูดไปเลยนะครับใครก็อยากประสบความสำเร็จใครก็อยากรวยถูกไหมครับ
ครับใช่ใช่แสดงว่าเราเองเนี่ยเรียกว่าก็ต้องเห็นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์เคยบอกผมว่าต้องตั้งเจตนาไว้ก่อนว่าถ้าสมมติว่าเขาทำธุรกิจของเราแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาบ้าง
ครับ
ต้องมีจิตแบบนี้ก่อนนะอาจารย์
ครับ ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่เขาอาจจะไม่กล้านำเสนอข้อมูลชวนลูกค้าให้กลายเป็นลูกทีมก็คือว่าเขาเองเนี่ยตัวพูดถึงว่าตัวนักขายเนี่ย
ครับ
หรือตัวนักขยายหรือนักธุรกิจของเราเองลูกทีมเราเนี่ยเขายังไม่เชื่อในธุรกิจคุณสำราญ
โอ้เป็นที่ตัวเขาเอง
อาจจะเป็นตัวเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ นะครับ
อืม
เขาก็เลยแต่เชื่อสินค้ามันดีก็เลยขายดะเลย
อืมขายอย่างเดียวเลยนะฮะ
ขายอย่างเดียวเปิดบูธเปิดแคตตาล็อกเปิดบูธเปิดแคตตาล็อกนะครับแต่ก็ไม่เคยพูดถึงโอกาสทางธุรกิจที่มันเกิดขึ้นเลยเพราะว่าไม่ได้มองว่านี่คือโอกาสของฉันฉันรู้ว่าฉันขายเก่งหรือว่ายังไม่เข้าใจธุรกิจว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับมันสามารถจะมีรายได้เพิ่มพูนได้อีกช่องทางหนึ่งที่ไม่ใช่การขายนั่นคือการขยายนะครับพอเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่
อืม อืม
recruit
อืมเป็นที่ตัวเขาเองด้วยนะฮะ
ไปด้วยตัวเขาเองด้วยครับ
แล้วเรื่องพวกนี้แก้ได้ไหมฮะอาจารย์
ก็ต้องมานั่งปรับทัศนคติกันใหม่ในการมองนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับและได้มาจาก2ช่องทาง
ครับ อืม
ขายก็ได้ครับแต่ขายยังไงก็ไม่มีวันเนี่ย ถึงแสนบาท 200,000 บาทต่อเดือนแน่นอนนะครับเพราะสินค้าเราได้ชิ้นใหญ่นี่
อืม มันเป็น passive income ไม่ได้ด้วย
นะครับ ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะเกษียณอยากจะไม่ได้แบบไม่มีขีดจำกัดเราต้องมองธุรกิจที่เป็นรูปแบบของเครือข่าย
ครับ อืม
นะครับคนหนึ่งคนเมื่อมีการขยายออกไปมันจะกลายเป็น1เป็น2เป็น4เป็น6เป็นว่าไปเยอะแยะมากมาย
อืม
แค่ทุกคนบริโภคสินค้าคนละชิ้น
ครับ
นะครับเราได้อาจจะเป็นชิ้นละไม่กี่ตังค์แต่คืนกลับมาเนี่ยจำนวนมหาศาลเลยโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำงานเพียงคนเดียวอย่างนี้น่าสนใจกว่าไหม
อืม
นะครับ
อืมครับ
ผมว่าเขามีความเชื่ออยู่แล้วแหละครับไม่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเพียงแต่ยังเชื่อไม่ 100% หน้าที่ของแม่ทีมนะครับหรือหัวหน้าทีมต้องทำให้เขาเนี่ยมองเห็นและเชื่อมากกว่าเดิมเขาจึงมีพลังในการพูดและมีพลังในการไปนำเสนอ
อืม อืมครับอาจารย์ครับแล้วในส่วนของการที่ทำให้ลูกค้านะครับปรับขึ้นมาเป็นลูกทีมเนี่ย
นะครับ ครับ
นอกจากการไปนั่งพูดคุยที่บ้านแล้วเนี่ยอาจารย์ยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกไหมครับ
ก็เรียกว่าเราใช้เครื่องมือนะครับในการที่จะเป็นเรื่องที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
การที่เราจะต้องมีการใช้สื่อ
ครับ
เช่น CD
อืมให้ช่วยพูดแทนเราบ้างใช่ไหมฮะน้ำหนักได้เยอะหน่อย
นะครับ ก็ CD แต่ไม่ใช่ยื่น CD เฉยๆนะครับจะต้องมีการ tee up CD ก่อน ว่า CD เนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเข้าไปยังไง
อืม ครับ
นะครับ CD แผ่นนี้เนี่ยมีหลายคนที่เปลี่ยนชีวิตไปมากมายนะครับวันนี้เรามาเนี่ยประทับใจมากเป็นเพื่อนกันแล้วนี่
ครับ
นะครับคุณได้ใช้สินค้าดีแล้วคุณลองดูสินะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นสาวโรงงานแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ยเพียงระยะเวลาเพียงแค่ปี2ปีเอง
ครับ
นะครับและเราเชื่อว่าเขาเป็นคนมีศักยภาพนะครับเวลาเยอะแยะมากมายเลยซีดีแผ่นนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วก็ยื่นซีดีไป
อืมต้องมีการ tee up สัก นิดนึง
tee up ซีดีก่อนอยู่ๆยื่นซีดีไปเนี่ยเขาก็วางไว้
ไม่ไกลจะอยู่หลังตู้เย็นทันที
นะครับก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ
หรือไม่ก็คือมีการเชิญเขาเนี่ยนะครับไปในงานสัมมนาใหญ่ๆนะครับหรือเขาประทับใจสินค้าลองไปฟังนักวิทยาศาสตร์ไหมลองไปฟังเจ้าของสินค้าไหม
อืม ครับ
นะครับก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไงคุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าตัวสินค้าเนี่ยมันเข้าไปทำงานยังไงในร่างกายสมมติถ้าเป็นอาหารเสริม
อืม ครับ
หรือคุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่า เจ้าตัว เรียกว่าอาหารเสริมพืชเนี่ยมันเข้าไปทำงานอย่างไรในตัวพืชเนี่ยนะครับ
อืม
ลองไปดูสิวันนี้มีนักวิทยาศาสตร์วันนี้มีนัก
ครับ
เรียกว่านักโภชนาการเนี่ยเขาจะให้ความรู้อันนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับออกมาแล้วไปในสนามซึ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
อีกอย่างเนี่ยเครื่องมือในการที่เราต้องลืมไม่ได้ในการติดตามลูกค้าให้กลายเป็นลูกทีมเนี่ยหรือติดตามลูกค้าเพื่อซื้อสินค้าต่อเนื่องเนี่ยคือการบันทึกข้อมูล
ครับ
ให้ซีดีแผ่นไหนไป
อืม
ชวนไปงานสัมมนาและปฏิเสธ
ครับ
นะครับต้องมีการบันทึกนะครับมีการบันทึกการเข้าพบลูกค้า
อืม
ล่าสุดด้วย เพราะอะไรครับบางทีเราอยู่ที่บ้านเนี่ยครับนึกอยากติดตามลูกค้า
ก็ติดตาม
จำไม่ได้แล้วว่าเราเนี่ยไปคุยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
อืม
นะครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยจำไม่ได้เริ่มจำไม่ได้แล้วฮะ
มันเยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าเราจำได้นะวันนี้เราไปกินกาแฟที่สตาร์บัคกันวันนั้นวันเวลานี้โอ้ลูกค้าจะเกิดความใจแสดงว่าอยู่ในความทรงจำถูกไหมครับใส่ใจนะครับนี่ก็ต้องเรียกว่าจุดพลาดที่หลายคนเนี่ยเวลาติดตามเนี่ยไม่มีการบันทึกข้อมูล
ใส่ใจ อืม
นะครับ
เล็กๆน้อยๆนะอาจารย์จริงๆแล้ว
หรือไม่ก็คือ ไม่มีการบันทึกว่าลูกค้าเนี่ยเขาออเดอร์เนี่ยนะล่าสุดเขาออเดอร์อะไรไป
เอ
แล้วออเดอร์ไปกี่ชิ้น
ครับ
หรือวันนี้ก็บอกออเดอร์ไป2ชิ้นกะว่าจะไปให้คุณแม่เนี่ยชิ้นหนึ่งด้วยเราไม่บันทึกเก็บเอาไว้ นะครับ
อ๋อ
เวลาติดตามลูกค้าเนี่ยเราถามถึงคุณแม่เขาหน่อยสิถามถึงคุณพ่อเขาหน่อยสิว่าได้ใช้สินค้าแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ได้ใจเลยนะฮะอย่างงี้
ได้ใจได้เนี่ยเราไม่ค่อยบันทึกนะครับแล้วเราก็จะพลาดเพราะเราอาจจะบอกว่างานยุ่งนะครับต้องบันทึกถึงจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการทำให้เกิดความประทับใจนะครับ
อืม อืมครับ
รวมไปถึงเนี่ยมีการบันทึกนัดหมายครั้งต่อไปด้วย
ครับ
งานเยอะลืม
อืม
การบันทึกเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานสมองนี่น้อยลงคุณสำราญต้องบันทึกนะครับต้องมีสมุดในการติดตามลูกค้านะครับหรือแม้กระทั่งว่าเขาเนี่ยไปร่วมประชุมอะไรบ้างให้สื่ออะไรไปเราก็ควรจะมีการบันทึกนะครับ
ครับ ครับ อืม
รวมไปถึง ถ้าเขามีโอกาสแนะนำรายชื่อ นะครับบางทีคุณสำราญ นะครับไม่ทำธุรกิจ
ครับ
แต่ใช้สินค้าและประทับใจ ต่อรายชื่อลูกค้า
อืม
นะครับเช่นบอกว่าคุณสำราญมีเพื่อนญาติพี่น้องไหมที่เขา สนใจสินค้าสุขภาพหรือสนใจพวกอาหารเสริมพืช
ครับ
หรือสนใจพวกสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วอยากจะแนะนำเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตนะครับมีใครบ้างไหมครับช่วยแนะนำผมหน่อยนึงนะครับก็คุณสำราญให้รายชื่อมาผมควรจะจดบันทึก แล้วควรจะมีการติดตามแต่ขั้นต้นคือต้องมีการจดบันทึกนะครับอาจจะมีตลาดซึ่งใหญ่ขึ้นก็ได้ดีไม่ดีเนี่ยคุณสำราญไม่ทำธุรกิจแต่เมื่อญาติพี่น้องที่ให้รายชื่อผมมาเนี่ยเกิดสนใจทำธุรกิจเราก็กลับมาคุยกันใหม่ว่ามันเป็นโอกาสที่มันเปิดนะก็อาจจะมีการทำธุรกิจเนี่ยนะครับในโอกาสต่อไปก็ได้
อืม อืม ครับ อืม อืม อ๋อเป็นการขอต่อรายชื่อลักษณะนี้นะฮะ
พอต่อรายชื่อก็เป็นการติดตามแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นการขยายผลของตัวธุรกิจได้อย่างหนึ่งเช่นกัน
ครับ อืม ครับ ครับอืมแล้วอย่างนี้บางคนมีการจดจำวันเดือนปีเกิดเนี่ยซึ่งเรียกว่าเป็นวันเกิดของเขาเป็นวันสำคัญอย่างนี้อาจารย์ครับ
โอ้นั่งในใจเลย
ช่วยได้เยอะไหมฮะ
ช่วยได้เยอะมากครับ
อ๋อ
มีการส่ง SMS ไปมีการโทรไปเยี่ยมลูกค้านะครับก็เป็นการติดตามลูกค้าเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ไม่รู้แหละยังไงก็ไม่อยากเปลี่ยนไปใช้สินค้าอย่างอื่นเพราะสินค้าอย่างอื่นนะไม่มีคนติดตามที่มานั่งในใจได้แบบนี้
อืม โอ้โห
ถูกไหมถ้าเราติดตามดีเนี่ยลูกค้าแทบไม่อยากเปลี่ยนเลยบางครั้งนะครับสินค้าดีแต่คนมาขายเนี่ยหายไปแล้วเพราะไม่มีการติดตามพอมีบริษัทหรือว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมานะครับหรือบริษัทใหม่มาเนี่ยมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มีการติดตามดีกว่า
ครับ อืม ครับ
บางทีการซื้อง่ายสะดวกซื้อเนี่ยเขายอมซื้อจากรายใหม่นะครับไม่ซื้อจากเรา
อืม โอ้โห อาจารย์ครับวันหนึ่งเนี่ยทีมงานเราจะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะมีปริมาณที่มากขึ้นด้วย
ครับ
อาจารย์ยังมีวิธีการที่เรียกว่าเป็นเครื่องมืออะไรบ้างไหมครับที่แบบสามารถทำให้แบบลูกค้าเราสามารถสื่อสารกับลูกค้าในเวลาเดียวกันอย่างนี้นะ
มันก็มีเครื่องมือหลายตัวปัจจุบันนี้มันเรียกว่าต้องยอมรับว่าไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเติบโตมากเลย
ครับ
นะครับ ลูกค้าหลายคนปัจจุบันนี้ก็หันมาเล่น Facebook สะดวกเราเลยครับ
อืม อืม
นะครับหรือลูกค้าหลายคนเดี๋ยวนี้ก็ใช้พวก LINE เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ช่วยเราติดตามลูกค้าได้นะครับหรือง่ายสุดคือ SMS แจ้งข่าวดี
ครับ
นะครับเพราะเราจะมีเวลาที่ไม่มากก็ตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งแล้วก็ส่ง
ครับ
SMS เป็นกลุ่มเลยนะครับ
อืม
หรือไม่เนี่ยนะครับที่มันซาบซึ้งมากสุดคือ โทรศัพท์ไปหาเลย
โทรศัพท์เลยได้ยินเสียงเราดีกว่านะฮะอาจารย์
พูดคุยเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็อีกนั่นแหละครับบางทีเขาก็ไม่สะดวกรับโทรศัพท์แล้วก็อาจจะเป็น
อ๋อ ครับ
SMS ส่งไปให้ข้อมูลส่งไป
ครับ
หรือว่ามีลิงก์ต่างๆเนี่ยส่งแชร์ไปในอีเมลเขาเนี่ยก็สามารถจะ ถือเป็นการติดตามรูปแบบหนึ่งได้เช่นกัน
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าดีสุดคือการพูดคุยกัน
ครับ
ไปเยี่ยมหรือไม่เชิญมานะครับในงานสำคัญสำคัญที่มีกิจกรรมทางการตลาดเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเชิญลูกค้าเข้ามาเยี่ยม
พบหน้ากันได้ยินเสียงกันนะครับสุดยอดกว่า
นะครับ โอ้ดีสุดนะครับอินเทอร์เน็ตสู้ intertouch ไม่ได้
โอ้โหอาจารย์
intertouch เนี่ยคือการเข้าไปจับมือสัมผัสพูดคุยกันมันได้ความรู้สึกของการเป็นมนุษย์มากกว่ากับการที่คุยผ่านทางหน้าจอนะครับ
อืม อืมครับโอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยครับอาจารย์ครับและท่านผู้ชมครับนะครับแล้วก็ในส่วนของรายการขายตรงสีขาวนะครับวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของการติดตามนะครับซึ่งเรียกว่ามีความรู้นะครับให้พวกเรามากมายเลยทีเดียวนะครับในการที่จะเข้าไปสร้างธุรกิจของเรานะครับให้อย่างยั่งยืนมั่นคงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรียกว่าข้อควรในการติดตามทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับได้รับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับจากท่านอาจารย์นะครับกัมปนาท
ครับ
บุญราศรีมากๆนะครับวันนี้นะครับเรียกว่าเราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการขายตรงสีขาวนะครับพบกับเราสองคนนะครับได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ